สิบ อาชีพสุดฮอตสายวิศวะเครื่องกลมีอะไรบ้างไปดูกันเลย หลายคนไม่รู้ครับว่าคนจบวิศวะเครื่องกลเนี่ยไม่ได้ทำงานแต่โรงงานอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าเขาได้เรียนหลายอย่าง เช่นเรียนวิชาพวกกลศาสตร์ของไหลครับหรือ fluid mechanics เขาก็จะดูว่าเออของเหลวหรือก๊าซเนี่ยเออมันไหลยังไง ถ้าน้องไม่เข้าใจเนี่ยให้น้องนึกถึงตอนที่น้องเนี่ยต้มน้ำเออให้เดือดเพื่อกินมาม่าสมมติน้องใช้เตาไฟฟ้าใช่ปะทีนี้เนี่ยเตาไฟฟ้ามันก็จะมีการทำงานยังไงให้น้ำเดือดครับ การถ่ายเทความร้อนเนี่ยจาก พื้นผิวสัมผัสของเตาไฟฟ้าเนี่ย เออผ่านหม้อต้มน้ำเนี่ยแล้วไปที่น้ำน้ำที่เป็นของเหลวเนี่ย เออมันถ่ายเทความร้อนยังไงครับ นี่แหละคือวิชากลศาสตร์ของไหลครับเพื่อให้น้ำเนี่ยมันเดือด คนเรียนวิศวะเครื่องกลเนี่ยจะเรียนวิชาเทอร์โมไดนามิกส์หรือวิศวกรรมความร้อน นอกจากของไหลเมื่อกี้เลยเนี่ยเอ่อของไหลเนี่ยรวมไปถึงท่อประปาในตึกด้วยว่ามันจะมีปั๊มน้ำหรือแรงดันน้ำเนี่ยให้น้ำประปาเนี่ยไหลขึ้นไปบนชั้น ห้าสิบ ของตึกได้ยังไง ถ้าปั๊มน้ำเนี่ยแรงดันน้ำไม่พอเนี่ยน้ำจะไหลเบานะครับ แล้วมันจะดับเพลิง ฉีดน้ำดับเพลิงในตึกไม่ได้เอ่อส่วนวิศวกรรมความร้อนเนี่ยก็คล้ายๆเรื่องเมื่อกี้ที่พี่เล่าครับ คือหม้อต้มน้ำอ๋อเนี่ยอาจจะไปดูเตาที่ต้มน้ำเนี่ยในไลน์ผลิตครับเช่นบริษัทที่ผลิตเออเงาะกระป๋องเงี้ยมันก็จะมีหม้อต้มน้ำเนี่ยอยู่ในไลน์ผลิตครับ น้องก็ต้องดูว่าเออมันต้มที่อุณหภูมิยังไง ก่อนที่จะไปบรรจุกระป๋องอ่ะทีนี้เนี่ยคนเรียนวิศวะเครื่องกลเนี่ยเรียนวิชาออกแบบเครื่องจักรกลด้วยครับ คือเขาเนี่ยใช้โปรแกรม AutoCAD เนี่ยเพื่อเขียนแบบเออเครื่องจักรครับในไลน์ผลิตอะไรอย่างเงี้ย เออ แคด แคม อะไรพวกเนี้ย รวมถึงต้องเรียนเกี่ยวกับวิศวะวัสดุด้วยนะครับ ว่าวัตถุดิบที่ใช้ในกระบวนการผลิตเนี่ยมีวัสดุอะไรบ้างนะครับ เป็นของแข็งของเหลวหรือว่าก๊าซครับ เอ่อเช่น <laughs> วัสดุเซรามิกเนี่ยเออเอาไปผลิตเออกระเบื้องคอตโต้อย่างงี้ครับ เออกระเบื้องปูพื้นอย่างเงี้ย หรือเราต้องรู้ว่าเออเทคโนโลยีนาโนเนี่ยใช้ในชุดตรวจ เอ ที เค ที่ตรวจโควิดนะครับ เออหรือว่า <laughs> เออเสื้อผ้านาโนเนี่ยเออที่ระบายกลิ่นเหงื่อหรือกลิ่นอับชื้นเนี่ยทำงานยังไงครับ วัสดุเนี่ยไม่ใช่มีแค่พลาสติกเออหรือเซรามิกหรือเหล็กอะไรพวกนี้นะครับ เออซึ่งวิศวะเครื่องกลต้องเรียนวิชานี้ด้วยครับ ขอบคุณครับพี่แอลูกสาวพี่แอได้เรียนวิศวะวัสดุพอดีเลยครับ แล้วก็เราก็ไปต่อที่จีนครับ <laughs> บ้านพี่แอได้เรียนเกี่ยวกับ เอ้ยไม่ใช่ทำงานเกี่ยวกับขายวัสดุก่อสร้างครับ ซึ่งเราต้องรู้เรื่องของวัสดุพวกนี้นะครับ คนที่เรียนวิศวะเครื่องกลเนี่ยต้องรู้เรื่องระบบควบคุมอัตโนมัติในไลน์ผลิตด้วยครับ เช่นพวกระบบ พี แอล ซี นะครับ หรือระบบ ซี เอ็น ซี ครับ เอ่อให้น้องนึกภาพว่าในลายผลิตเนี่ยมันไม่ได้ใช้คนเนี่ยควบคุมเครื่องจักรเออเหมือนสมัยก่อนแล้วนะครับ เช่นโรงงานเทสลาเนี่ยมันจะมีแขนกลเนี่ย เอ่อที่มาหนีบเอ่อหรือว่า <laughs> ยิงไฟเนี่ยหรือเชื่อมวัตถุโลหะเนี่ย เออแทนคนครับ ซึ่งระบบควบคุมอัตโนมัติพวกนี้โปรแกรมเมอร์ต้องเขียนโค้ดให้มันทำงานได้นะครับ เพื่อควบคุมเครื่องจักรครับ ซึ่งในลายผลิตในโรงงานใหญ่ๆเนี่ยจะเป็นระบบอัตโนมัติเกือบหมดแล้วครับ คนเนี่ยก็เป็นวิศวกรหุ่นยนต์เนี่ยที่มาคุมมันอีกทีครับ เออแล้วก็ เขาก็ต้องเรียนวิชาเกี่ยวกับการผลิตและกระบวนการผลิตด้วยครับ เหมือนคนที่จบวิศวะอุตสาหการมาครับ เพื่อลดต้นทุนการผลิตนะครับ Morning ครับน้อง ทีนี้เนี่ยสิบอาชีพสุดฮอตเนี่ยที่คนจบวิศวะเครื่องกลเนี่ยจบมาจะทำอะไรบ้างครับ อาชีพแรกคือวิศวกรออกแบบเครื่องกลนะครับ เอ่อที่ใช้โปรแกรม AutoCAD ได้เขียนแบบครับ <laughs> เอ่อเครื่องจักรอะไรเงี้ยออกแบบทั้งชิ้นส่วนเครื่องจักรเครื่องยนต์เครื่องกลครับ ซึ่งเราจะต้องมีพวกใบกวนะครับต้องสอบใบกวนะครับไม่งั้นทำอาชีพพวกนี้ไม่ได้ครับ เออหรือเราจะใช้พวกเทคโนโลยีสาม ทรี ดี Printing เออในกระบวนการผลิตยังไงครับ อาชีพที่สองคือวิศวกรพลังงานนะครับ เออบางคนไม่รู้ครับว่า <laughs> เราไม่จำเป็นต้องจบวิศวะปิโตรเลียมเพื่อไปเป็นวิศวกรพลังงานก็ได้ครับเราจบเครื่องกลก็ทำได้นะครับ เออเช่น เขาเรียกว่าอะไรวะออกแบบพวกแผงโซลาร์เซลล์อะไรเงี้ยเออหรือโรงงานกันกังหันลมครับ โรงงานไฟฟ้ากังหันลมอะไรพวกเนี้ย พวกเทคโนโลยีผลิตพลังงานสะอาดเนี่ย เออเพราะคนจบเครื่องกลเนี่ยเรียนพวกกลศาสตร์ของไหลครับ แล้วก็การถ่ายเทความร้อนครับ อาชีพที่สามเนี่ยคือวิศวกรยานยนต์นะครับซึ่งเราไม่จำเป็นต้องจบตรงสายนะครับมาด้าน มาจากทางวิศวะยานยนต์โดยเฉพาะก็ได้ครับวิศวะเครื่องกลก็ซ่อมรถได้เหมือนกันนะครับ ทั้งรถยนต์สันดาปรถยนต์ อี วี ได้หมดเลยครับ เอ่อซึ่งออกแบบรถยนต์เนี่ยเราต้องรู้หลักการแอโรไดนามิกนะครับ หรือทำยังไงให้โครงรถยนต์เนี่ยมันลู่ตามลมครับ พอมันลู่ลมมันไม่ต้านลมเนี่ยรถยนต์เนี่ยจะทำความเร็วได้มากขึ้นใช่ไหมครับจากศูนย์หนึ่งร้อยอ่ะ แล้วมันลู่ลมปุ๊บมันก็จะ save พลังงานเนี่ยครับ เราก็จะไม่ต้องจ่ายค่าน้ำมันกับ เอ่อค่าชาร์จไฟฟ้าเยอะสิครับ อาชีพที่สี่เนี่ยคือวิศวกรอากาศยานนะครับหรือวิศวกรที่ซ่อมเครื่องบินครับ ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องจบเอ่อทางด้านอากาศยานโดยเฉพาะก็ได้ครับเพื่อซ่อมเครื่องบินนะครับเครื่องกลก็พอครับ อาชีพที่ห้าคือวิศวะที่ออกแบบระบบอัตโนมัติและหุ่นยนต์นะครับ เอ่อเราทำงานได้เหมือนคนจบวิศวะเมคคาทรอนิกส์เลยครับกับวิศวะหุ่นยนต์ครับ เพราะเราเรียนวิชาพวก เอ่อออกแบบระบบอัตโนมัติด้วยนะครับในลายผลิตอ่ะ เออส่วนอาชีพที่หกเนี่ยเป็นวิศวกรในโรงงาน <laughs> เอ่อในฝ่ายที่ซ่อมเครื่องจักรครับ เอ่อแผนก maintenance ครับ เพื่อดูว่าเฮ้ยเราจะ maintenance เครื่องจักรเนี่ยปีละกี่ครั้งครับเราอาจจะออกแบบเซ็นเซอร์เนี่ย เอ่อในเครื่องจักรเนี่ยมันจะมีมอเตอร์ใช่ไหมครับเราอาจจะติดตั้งเซ็นเซอร์เนี่ย ที่ detect การสั่นเนี่ยในมอเตอร์อันนี้ครับ แล้วก็ดูกราฟครับว่าการสั่นเนี่ยเออมันผิดปกติหรือเปล่าครับ ถ้าการสั่นของมอเตอร์ชิ้นเนี่ยในเครื่องจักรชิ้นเนี่ยมันสั่นผิดผิดปกติเนี่ยแปลว่าเราเนี่ยต้อง maintenance มันแล้วครับ จากเดิมเนี่ยที่เราตั้งเอ่อตั้งเขาเรียกอะไร ตั้งระยะเวลา maintenance เนี่ยปีละ สองสาม ครั้งใช่ไหมครับเราใช้เทคโนโลยี ไอ โอ ที พวกนี้มาช่วยครับ ให้เหลือ maintenance ปีละครั้งครับแล้วก็ลดต้นทุนการผลิตนะครับ เอ่อเราทำงานพวกนี้ได้ด้วยครับ Internet of Things นะครับ เอ่อถัดไปเนี่ยคือวิศวกร เอช วี เอ ซี ครับ เออหรือวิศวกรระบบปรับอากาศหรือระบายอากาศในโรงงานครับ เออหรือ เอ เค เอ ช่างแอร์ในตำนานนะครับเออผมไม่เล็กนะครับ เออหลายคนไม่รู้ว่าคนเรียนวิศวะเครื่องกลเนี่ยออกแบบระบบปรับอากาศหรือระบบแอร์ด้วยครับในโรงงานนะครับ เออให้น้องเนี่ยนึกภาพ แอร์เออระบบแอร์ในตึกโรงงานอย่างงี้ครับ หรือในไลน์ผลิตครับ และในโรงงานเนี่ยเราต้องมีระบบระบายอากาศด้วยครับไม่งั้นอากาศเนี่ยไม่หมุนเวียนนะครับ เอ่อพนักงานในไลน์ผลิตเนี่ยก็จะขาดอากาศหายใจตายครับ ถ้าไม่มีระบบระบายอากาศที่ดีนะครับในโรงงานอ่ะ เอ่อถัดไปคือวิศวกรระบบรางครับ ให้น้องนึกภาพเอ่อพวก รถไฟฟ้า บี ที เอส หรือ เอ็ม อาร์ ที นะครับหรือรถไฟความเร็วสูงครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยรถไฟฟ้าก็ได้ควบคุมโดย เอ ไอ ส่วนหนึ่งนะครับ แล้วต้องมีวิศวกรระบบรางเนี่ยนั่งรถไฟฟ้าเพื่อควบคุมไปด้วยครับ เพื่อจะดูว่าเฮ้ยถ้ามันทำงานผิดพลาดเดี๋ยวเราก็ต้องซ่อมนะครับสดๆเลยครับ น้องเคยนั่ง บี ที เอส เออแล้วระบบมันขัดข้องไหมล่ะ เออเราก็ต้องมีวิศวะระบบรางได้นั่งไปกับ บี ที เอส ด้วยนะครับทุกขบวนครับ ซึ่งคนจบวิศวะเครื่องกลเนี่ยก็ทำงานนี้ได้นะครับ เออ ถัดไปก็จะเป็นวิศวกร คิว ซี ครับเพื่อดูคุณภาพของสินค้าครับ ในอุตสาหกรรมนะครับ <laughs> เออแล้วหลายคนไม่รู้ครับ เออว่าวิศวะเครื่องกลก็ทำงานพวกระบบดับเพลิงได้ด้วยครับ เพราะเขารู้เรื่องกลศาสตร์ของไหลครับ เออแล้วในระบบดับเพลิงเนี่ยเออส่วนใหญ่ในโรงงานเป็นระบบน้ำใช่ไหมครับ เช่นเอาน้ำจากแท้งน้ำเนี่ย เออแล้วเสียบสายดับเพลิงเนี่ยไปฉีดดับไฟครับ ทีนี้เนี่ยเราก็ต้องดูปั๊มน้ำใช่ไหมครับว่าแรงดันพอไหมที่จะดับเพลิงลำเลียงน้ำเนี่ย เออไปที่สายดับเพลิงได้หรือเปล่าครับ สมมติมันอยู่จุดที่ไกลที่สุดในโรงงานเนี่ยแรงดันน้ำพอหรือเปล่าครับ เออหรือออกแบบระบบประปาครับที่เราจะลำเลียงน้ำไปใช้ในโรงงานก็ได้ รวมถึงระบบบำบัดน้ำเสียนะครับเราก็ไปออกแบบระบบพวกนี้ได้ครับ หรือวิศวกรที่ดูแลระบบลิฟต์และบันไดเลื่อนของตึกก็มีครับได้หมดเลยครับ ดับเพลิงเนี่ยไม่ใช่แค่ถังดับเพลิงเอ่อในแผนก safety นะครับ หมายถึงดับเพลิงที่เป็นระบบน้ำเนี่ยไปดับไฟครับ เออหรือบางที่ในห้องเซิร์ฟเวอร์เนี่ยใช้ระบบดับเพลิงอัตโนมัตินะครับ เอ่อพวกก๊าซครับน้องก๊าซ ซี โอ ทู <laughs> เอ่อฮีเลียม <laughs> ก๊าซอะไรนะ เออประมาณนี้ครับ และนี่คืออาชีพของวิศวะเครื่องกลครับ และหลายคนเนี่ยไปทำงานหน้าไซต์งานด้วยครับเหมือนคนจบวิศวะโยธาได้ด้วยครับ เออซึ่งอาชีพนี้ท้าทายครับ <laughs> เพราะน้องเนี่ยต้องเถียงกับเออช่างหน้างานครับในเรื่องทฤษฎีครับ เขาเนี่ยอาจจะมีประสบการณ์เนี่ยในทางปฏิบัติมากกว่าน้องครับที่จบวิศวะมาครับ และน้องต้องขายเอ่อขายไอเดียน้องเนี่ยให้ช่างหน้าไซต์งานครับ เพื่อให้งานได้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับ